พาเข้าสวนค่ะ พามาเก็บ ผักค่ะ ถือโอกาสพาชมสวนไปเลยนะคะ เห็นบ่อผักที่เฮาปลูกใหม่นะคะกำลังเริ่มใหญ่เห็นบ่อคะ ไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะคะ เดินก็ต้องเดินระวังนะคะ บ่งั้นสิยางต่ำยางเหยียบนะคะ นี่ค่ะโหระพานะคะสิไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่กินค่ะนี่ เก็บโหระพาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นบ่ คะน้าก็อยู่ตรงโน้นนะคะ นี่ก็มันค่ะนี่คะน้ายักษ์นะคะปลูกใหม่ปลูกใหม่ เห็นบ่ผักชีนะคะ เฮาถอนเอาไปเฮ็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เบิ่งติล่ะที่มันเหี่ยเหี่ยมันก็ป่งขึ้นมาใหม่ค่ะ มีกินตลอดค่ะผักชีบ่ต้องย่านนะคะ หมาเห่า หมาเห่าไก่นะคะ นี่นะคะ ต้นผักชีนะคะ เฮาก็เก็บเด็ดเล็มๆเอาค่ะ เล็มๆเอาของไตๆนะคะเฮาก็สิได้นะคะ นี่เห็นบ่ ได้ถุงบักเอฟเลยค่ะ ขนมคะน้านะคะ ผักบุ้งก็เก็บแล้วนะคะ นี่ ถือโอกาสพาชมสวนซื่อๆนี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปกินกันค่ะ เห็นไหมผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็เด็ดเอาตรงนี้แหละค่ะ ข้างล่างนั้นก็มีอีกค่ะ ต้องแหวกหานะคะ บักพริกเก็บไปคือกัน ปุ้ยเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะยามกลางคืนนะคะ อันขายของแล้วเก็บร้านแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เขาสิปิดก่อนตี 3ค่ะ นี่คะน้าเฮาเก็บหมองนั่นล่ะค่ะ เยอะแยะค่ะคะน้ายักษ์ หักเอาแต่ยอดมันโหลดค่ะ เฮ้ยเขาฟรีผักค่ะแซ่บขนาดกินน้ำบักพริกนะคะ พริกสดๆ ต้นหอมเฮาก็เด็ดเอาค่ะ ใบได้ลมนะคะ ใบมันล้มนะคะเฮาก็เด็ดเอานะคะ เด็ดเอาแบบสีนะคะ ปอจักการก็ได้แล้วนะคะ นี่ แล้วปุ้ยก็เก็บบักพริกชี้ฟ้าเฮาไปกินด้วยค่ะ ปุ้ยเก็บไปแล้วแหละหลายหน่วยอยู่นี่ นี่นะคะ เก็บตรงนี้อีกก็ได้ แค่นี้ค่ะเราก็ได้เครื่องปรุง ได้พงได้ผักเรียบร้อยนะคะ บะเขือเทศปุ้ยบากหลายเลยนี่ เห็นบ่หมดยากค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังมีหน่วยเต็มไปหมดถ้าสังเกตดีๆนะคะ กำลังเขียวๆอยู่ค่ะ มีกินเรื่อยๆจ้ะ ไปกินเตี๋ยวกัน นี่ค่ะนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะมาจากเพื่อนๆมากินข้าวกันค่ะ หลังจากที่ไปเก็บผักมานะคะ ก็มาแปรรูปเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาแซ่บสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่พาเข้าสวนไปเก็บวัตถุดิบมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่กันนะคะตอนนี้ก็แปรรูปเรียบร้อยแล้วค่ะมาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวขาไก่นะคะ ใส่เนื้ออยู่ <laughs> มาเด้อค่ะมากินนำกันจ้า แซ่บๆจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำก่อนนะคะ ใส่น้ำซุปนะคะ ต้องใส่ตอนกินค่ะ ใส่ไว้เดี๋ยวมันอืดนะคะได้เส้นหมี่กินค่ะมันเองนะคะ เส้นหมี่นะคะมีขาวค่ะ มาเด้อค่ะมาแซ่บนำกันเลยจ้า สักจานไหมคะสักถ้วยไหม มาค่ะ อย่างที่บอกนะคะสามีไปเฮ็ดงานข้างนอกนะคะก็เลยอยู่บ้านผู้เดียวค่ะ บ่มีหมู่กินข้าวนะคะกินผู้เดียวก็แซ่บได้คือเก่าค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แซ่บเมื่อนั้นแหละจ้ะ ผักก็นี่เลยค่ะมีนะคะ มะระนะคะ โหระพานะคะ ถั่วงอกดิบนะคะ อันนี้ปุ้ยก็ลวกคะน้าไว้ค่ะเพื่ออยากนะคะ ก้านคะน้านะคะปุ้ยมักกินนะคะ แล้วก็นี่นะคะบักถั่วนะคะ มีหอดบักพริกตัวล่านะคะ ปุ้ยมักกินขนาดเด้ย่ำไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตะกี้ขายของเลิกดึกค่ะ มีร้านประจำนะคะไปกินนะคะข้าเจ้าประจำนะคะเขาก็มีผักประมาณนี้แหละค่ะ ให้ ขายตอนดึกนะคะขายดีเขาขายไวมากค่ะ ตั้งร้านตอนประมาณ6 โมงแลงประจัก ประมาณตี 3เก็บร้าน ถ้าไปตอนประมาณตี 2:30ได้กินค่ะถ้าไปตอนตี 3เขาล้างหม้อคว่ำหม้อแล้วค่ะ แซ่บอยู่เด้อล่ะเขาเจ้าเฮ็ดนะคะ อันชื่อร้านเขานะคะ <laughs> ชื่อว่า ส่วนมากมักเรียกว่า ร้านยายเฉื่อยนะคะเพราะเราเฉื่อยช้านะคะ <laughs> เพราะว่าในโซนที่ขายกันอยู่นะมันเป็นแบบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวติดๆกันเลยค่ะ ถึงเพิ่นสิช้านะคะแต่ว่าลูกค้าเพิ่นแน่นค่ะ โอ้ยใส่บักพริกนะคะ น้ำส้มนะคะ ดองใส่บักพริกค่ะ พริกในสวนเราทั้งนั้นแหละค่ะเนี่ย ดองมังว่านเอ๊ะนี่มันเข้ากันดีแท้ มาจ้ะมาจ้ะมาแซ่บด้วยกันนะคะข้าแต่ว่าวนะคะยังมาทำไปถึงใดเลยค่ะ เบิ่งสิคะ น่าทานไหมล่ะผักบุ้งนะคะนี่ผักบุ้งนะคะ ก็เก็บมาเท่าที่จะกินนี่แหละค่ะ นะคะกินผู้เดียวก็ไม่ได้เก็บมาหลายหรอกค่ะมันสิเปลือง ของมันแห้งปลูกยากอยู่ค่ะผักบุ้งก็ได้ เพราะว่ามีเมล็ดพันธุ์เท่านี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ก็ต้องมีมะระสิคะ ตอนอยู่เมืองไทยบ่กินดอกค่ะมันขมนะคะ แต่ว่ามาอยู่เมืองนอกนี่เห็นให้แต่เห็นอีหยังที่เป็นของไทยนะคะมักกินบ่มักนะคะซื้อหมดค่ะ ซื้อมาแล้วก็กินนะคะบ่แม่นว่าซื้อมาถิ่ม กินเบอร์ สักถ้วยไหมจ๊ะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่หอมกรุ่นนะคะเคี่ยวน้ำซุปเองนะคะแซ่บนะคะ อร่อยมาก อันนี้ต้นหอมผักชีซอยนะคะ ที่ปุ๋ยพาไปเก็บนะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะ เด็ดใบต้นหอมมาก็มาซอยใส่ ตามร้านก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยนะคะถ้าร้านไหนมีผักลูกค้าก็จะเยอะค่ะเพราะว่าคนไทยเฮาก็มักกินผักสดๆแกม ร้านยายเฉยที่ปุ๋ยไปกินเพิ่นให้ผักจังซี่เลย แบบนี้ค่ะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เป็นโหระพา บักเม็ดพริกอีกต่างหากนะคะ เพิ่นใส่พริกเผานะคะ พริกเผา พริก ขั่วธรรมดาค่ะ พริกผงก็มี เครื่องเพิ่นครบอีหลีค่ะ บักพริกสดแบบสี่ พันธุ์เดียวกันเลย โอ้โห แซ่บ แต่ว่าเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยจ้ะ หมูเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ปุ๋ยไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ปอซี แล้วก็จะมีร้านก๊อปปี้อยู่ค่ะ ก็แซ่บคือกันแหละ เพราะว่าเขาก็เคยเฮ็ดงานอยู่ข้างในนั่น ก็ลาออกมาเฮ็ดร้านของเจ้าของนะคะ เข้ากันดีขนาด มาเด้อจ้ะ มากินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ขาไก่มากินด้วยกัน คายตังทอนก่อนนะคะ อยู่นี่ขาไก่นะคะ ต้องซื้อมาตัดเล็บเองนะคะ ตัดเล็บลวกนะคะ เอาหนังชั้นนอกออกเองนะคะ แฟนปุ๋ยมีงานข้างนอก3 มื้อติดเลยค่ะ ปุ้ยเลยอยู่นำนาล่ะค่ะหมาแสนรู้ปุ้ยละ มะระ ตอนซื้อก็ บ่ฮู้ว่า มันมีเม็ดอยู่ข้างในนะคะบ่ซั่นนะเซ็ตปุ๋ยค่ะปุ๋ยได้เอาเพาะแท้ ทีนี้ก็ต้องนู่นแหละมีโอกาสได้ไปมาดริดพู้นแล้ว ขนาด ช่วงนี้ผักกำลังสมบูรณ์ดีค่ะกำลังงามหลายนะคะ เลยบ่ได้เสียเงินไปสั่งผัก จากนอกประเทศมากินนะคะปกติปุ๋ยสั่งประเทศใกล้เคียงนั่นแหละ สั่งเทื่อหนึ่งก็แพงค่ะพี่น้องเอ้ย บ่ต่ำกว่า70ยูโรดอก70 100นี่ประหยัดขึ้นเยอะค่ะตั้งแต่ปลูกผักเองได้นะคะก็ดัดแปลงกินไปเรื่อยนะคะบ่เสียเงินบ่เปลืองนำอีก แถมได้ผักสดๆด้วย น้ำซุปหม้อบักใหญ่กินได้หลายรอบอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอจัดการก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ